สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะกับตลาดนัด บ้านนาฝายนะครับเด้อตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตรงกับเช้า วันอังคารนะครับที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับกับวันนี้ก็มาอยู่กับพ่อของพ่อหมานนะครับเนาะพ่อหมานเราได้มา2ตัวงามๆครับนี่เราห้องไว้รายละ 14,500 ครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวพ่อเก็บพ่อเลี้ยงนะครับเนี่ยพ่อตอของเราอยู่ครับเป็นงัวหูบด แม่สาวสีแดงหูบดหูกระทบน้อยนึงนะครับเนาะ 14,500 ผิวมันดีของเราอยู่ครับผิวมันหนาเลี้ยงอยู่ 14,500ตัวนี้งามอยู่ครับ ของประมาณนะพี่น้องเด้อ นี่ตัวหนึ่งตัวนี้นอนอยู่ ของประมาณครับเราได้มา2ตัวแม่สาวครับผม ตัวนี้ก็งามครับ ตัวนี้ก็หูกระทบพอเลี้ยงพอเก็บได้ง้อคู่นี้ครับของประมาณเนี่ย ครับงามงามของเราอยู่ครับ นี่เนื้อหนังดีถึง
ขายได้14,500ครับ
พ่อยืมอันนี้นะครับในรายได้ 14,500 ครับนี่ ต่อรองได้อีกคุณนะเราว่า
แม่นครับแม่น
ครับถึงว่าเก็บ ดีอยู่ครับว่าพ่อหมานมาตรฐานอยู่แล้วครับเราคัดมาอย่างดีแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องขาทุกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องเด้อ รับประกัน ตัวนี้ก็งามเนี่ยคุณเชียงพร้อมเด้นี่เที่ยวหาเบิ่งแตะกล้อง <laughs> เอาครับใครอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อนะครับเบอร์ของพ่อหมานนะครับเอา นะครับ2อันครับนี่เบอร์ 0972389252 กับเบอร์ไลน์ของเราก็ 0935862350 ครับของพ่อหมานนะครับเด้อ ครับพ่อหมานครับขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับผมครับ
ครับผมครับ ครับผม
ครับวันนี้อยู่กับพ่อของพ่อเชียนนะครับพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อเชียนได้มาจากตัวนอกมือเนี่ย
โอ้ยได้มาสี่ตัวได้ขายไปแม่ลูกครับยังลูกคู่
สี่ตัว โอ้แม่ลูกขายไปแล้วขายอยู่นี่ที่พ่อ
อีนางกับ ขายยังอีนางกับบักปูบ้าวน้อยนี่แหละ
โอ้อันนี้อันนางน้อยงามๆนี่เดี๋ยวเนี่ย
น้อยนี่ก็ว่าสาว21,001 20,000 12,500
โอ้12,500เนาะ
ครับราคาพันไว้
ราคาพันต่อรองได้อีกอยู่
ต่อตามกันได้ครับ
ครับเป็นว่าแม่สาวเนาะจากเรียนเราคือพ่อนี่เหรอ โอ้พอซื้ออยู่ได้แหละเนาะ สีขาวดี สีแดง หู แต่นี่มีหางสันหน่อยนึงเนาะหางสันหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับ
หางผมน้อย
ครับหางสั้นเลยซื้อ
อันตัวเบ้านี่ก็ 12,500คือกันล่ะ
อันนี้ผู้บ่าวนี่ก็12,500คือกันเนาะ
ครับ อันนี้ตัวสาวนี่มันติดแม่เขาเนี่ยขายให้เพื่อนแล้วล่ะ
โอ้นี่ก็เนื้อหนังดี โอ้ตัวนี้เป็นแม่ลูกสิครับเนี่ย
ครับแม่ลูก
โอ้แม่ลูกขายไปแล้วที่พ่อ
ขายแล้ว
แม่เขาตัวทั้งหน้าคนเดียว
แม่เขาทั้งหน้าอีเหลื้องนั่นล่ะ
โอ แม่ลูกขายอยู่นี่ที่พ่อเนี่ย
ขายอยู่นี่
โอ้แม่ลูกเป็นราคาเท่าไหร่นะพ่อ
ขายเพื่อน 8,000 กว่าบาท
28เนาะ ก็พอซื้อเลยนะครับเนาะเห็นแต่พี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่งพร้อม นี่ว่าลักษณะนี่นี่ครับนี่ลูกเขาครับ ลูกก็ประมาณ4 เดือน4 เดือนได้แล้วครับสีแดง แม่ก็เป็นแม่ไทยนะครับเนาะ
แม่ไทยใหญ่
แม่ไทยใหญ่แม่ไทยใหญ่ก็จะเป็นลูกลักษณะลูกสอง
ลูกสอง
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเนาะเพิ่นขายกัน28,500ที่พ่อ
ครับ
ครับครับเป็นราคาขายแล้วครับ ครับอันตัวผู้นี่ได้อพ่อ
ผู้พูดเลยก็12,500
ตัวผู้นี่12,000เอาคือกันเนาะเอาเบื้องทางหน้าครับ ตัวนี้พอซื้ออยู่ครับเนี่ยตัวนี้เอาไปเก็บเขาคอกไว้เนี่ยครับ ราคาห้องของเพื่อน ครับนี่12,500ครับตัวนี้เด้อครับเด้อเนี่ย เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วครับ โอ้แม่ใหญ่ตัวเนี้ยแม่ใหญ่อยู่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
ไทยใหญ่ ไทยใหญ่ ครับ งามอยู่ครับงามอยู่นมดีทุกอย่างครับพี่น้อง งามของเราอยู่ เอาพ่อเชนบอกเบอร์นะครับพ่อ
ครับ 0884836088 ครับ
ครับ ครับพ่อเชนนะครับเด้อครับอยากได้โทรหาเราครับผม โทรเราหาเราปรึกษาเราแล้วก็ตกลงกันราคาเราก็จะไปส่งได้ท่านบอกไก่นะครับเนาะพ่อเชนเนาะ
ครับคันบ่ไกลไปได้
ครับพ่อเชน ครับผมคันอยู่ไกลก็ค่อยว่ากันแต่เรื่องราคาเรื่องค่าน้ำมันรถต่างหากเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับพ่อครับขอให้ได้ขายครับ
ครับผม
พ่อ ขอบคุณครับผมเอาเราตัวนี้
มีอยู่เอารถ เอาไปปล่อยไว้อ้วนขึ้นก็เป็นเงินด้วย
ครับอันนี้ก็อีก ของ
โอ้สองตัวเนาะ
พ่อออดนะครับเนาะเป็นงัวแม่ลูกราคาถูกเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ได้หลายกว่า
งัวแม่ลูกราคาถูกเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกเป็นงัวลูก
มันเป็นลูกแม่นี่แหละมันโอกาสหลายอยู่แล้ว
เป็นงัวลูกตัวแม่แล้วก็แม่ก็ประมาณลูกตัวไหนขึ้นนี่พ่อ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
งัวลูกแรกตัวเนี่ยได้จากเดือนแล้วประมาณ
ลูกแรกแรกลูกมันน่ะ
ถึงเดือนยังเนี่ย
จะได้พอ ท่านได้พอ2 เดือนยังห่างบ่ท่านหลายนะ
เนาะประมาณ
ครับ
เดือนกว่าๆนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
อย่างนั้นก็ดีเดือนกว่าๆบ่นั่นน่ะ
ครับแต่มีอันนี้อยู่นี่หางมันเป็นสีนี้นิดนึงบ่เป็นหยังครับ
น้ำหนมก็บ่ขี้ไล่ได้พอพี่แม่นบ่
ครับพอซื้อพอต้องเรานะครับลองมาเท่าไหร่พ่อลองมาเท่าไหร่เอา
17,000ครับ
10 มือ17,000 เป็นราคาห้องเนาะมันจะเอาเตี่ยเอา
มองจะเอานะ มองจะเอานี่ละบ่ต้องร่องงานนั่นงานนี่ละก็ดีหลุดค่ารถให้ได้จาก
เอาครับ ครับ
100 200 300ไปที่ละ
เอา จังคุยกันนะครับเนาะบือเรื่องก็ดีแล้วแม่เขานะครับผม เอาไปเบิ้งทางใน
ร่องผ่านหลายบ่ได้ดอกกัน สมัยงัวมันคือ
แมนเรามาเอารถ อันนี้ครับเบิ้งทางหน้าครับ
2,500กับ4,000นั่นเป็น6,500นะเขาที่เอา6,500นะ วันแม่มัน
โอ้ยมันลูกมันดีไงเนี่ย เนี่ยเบิ้ง เนี่ยครับเบิ้งพอซื้อไหนแม่ลูกเขานางดีเลยนะครับเนี่ยลูกเป็นนางดีดี
มันจะบ่ถือ
ครับเป็นข้อของพ่อพงนะครับเนาะพ่อพงเหลือสองตัวเนาะพ่อพงได้มาจากตัวมันนี่สามตี
สาม
สามขายไปแล้วตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะเหลือตัวนี้ตัวแดงแดงๆนี่
มันน่ะ
ตัวแดงเราห้องไว้15,000เนาะพ่อเนาะเนื้อนางดี
เอาไว้
ครับ
แต่ว่ากันจะไปมัน ก็บ่ได้
ตัวนี้
13,000
ห้องไว้13,000นะครับเนาะ เอาพ่อพงบอกเบอร์เนี่ย
พ่อเนี่ย
บอกเบอร์เนี่ยพ่อ
063
ครับ
589
ครับ
8236
236เนาะของพ่อพงบ้านขาว บ้านหนองบัวขาวครับ ครับโทรหาเราเด้อครับเด้อพ่อพง ตัวนี้เพิ่นห้องไว้13,000
ของอนาคตลูกมันคุณน้ำ
แข้งขาก็ดีอยู่ครับพี่น้องเหยียดดี ตัวนี้เพิ่นห้องไว้15,000พี่น้อง
หาเด้อ โอ้ย ไอ้บ่ลงจักเทื่อเลยให้ตะกันขึ้น ฮะ ทุดๆเท่าไหร่ทุดๆเลย
ครับอยากได้โทรหาเราครับเด้อพ่อพงบ้านขาวบ้านหนองบัวขาวครับผมพอซื้อของเราอยู่ครับ ครับนี่ครับเรื่องบรรยากาศครับ ครับนี่ครับซื้อได้ขายกันแล้วครับเปลี่ยนไทยรถตรงทีแล้วครับเด้อในห้อยเพิ่นก็ซื้อกันครับก็ราคา มันก็ราคาสมน้ำสมเนื้อแหละครับก็ว่าถูกมันก็บ่ถูกก็ดอดอกครับบ่แพงกับบ่แพงก็ดอนะครับพี่น้องเนาะ มันก็ราคาอันงามก็ได้ขายได้ดี อันถูกอันบ่งามก็ขายตามเนื้อตามหนังของมันไปครับ ราคาของงัวคือมันบ่งบอกของตัวเนาะพ่อเนาะ บ่งบอกตัวงัวเองดอก แม่นตัวงามเพิ่นก็ขายให้ราคาสูงคือเก่า ครับนี่เหลืออยู่สองตัวนะพี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นให้ไว้ห้องไว้12,000ครับนี่ตัวนี้ห้องไว้12,000คือกันครับ ครับนี่ครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะงัวก็เขา ตลาดไหลอยู่ครับเมื่อนี้ครับผม ครับถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายพี่น้อง กำลังต่อรองกันอยู่ครับในห้อยเพิ่นได้เพิ่นมักต่อรองกันครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ดีขอจบคลิป ตลาดบ้านนาฝายไว้สำนี้นะครับพี่น้องเด้อฝากเบิ่งคลิป ในช่วงพอเพียงเลี้ยงตัวได้ให้ยาวๆเลยครับพี่น้องพอได้ผ่านเกณฑ์ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะพี่น้องเนาะ อันนี้ของพ่อมาครับของพ่อมาเราห้องไว้23,000พี่น้องตัวนี้ เราห้องไว้23,000เลยพี่น้องเด้อว่าราคา23,000ตัวนี้ของเราอยู่ครับ อันนี้เพิ่นขายกัน15,000ครับ เป็นหนังดีครับประมาณครับ ขอจบคลิปไว้สำนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้สวัสดีครับ